ท่านผู้ชมทุกคนสวัสดี สวัสดีพี่ครับ
หืมอ้าวสวัสดีครับ
เออ อุ้ย โห
โอ้อะไร
สวยอะโลโก้สวยอะ
ไม่มีแล้วนะ
ไม่มี
<laughs> ฮะ
ไม่มีโควิดแล้ว
ไม่มีจำหน่ายแล้วนะไอเนี้ย
ไม่มีจำหน่ายเหรอคือแอปเขา
ผ้าผ้า ฮะ
ไม่อยู่แล้ว
อยู่
อ๋อ
อยู่อยู่
อยู่แต่ไม่มี
อยู่แต่อันนี้ไม่มีแล้ว
อ๋อ ไม่มีแมสจำหน่ายแต่ตุ๊กตายังมีอยู่
ใช่ ยังมีอยู่
คีบได้อยู่
อันนี้ไม่รู้
อ่า เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ได้ได้อยู่ได้ใช้บริการได้อยู่
อ๋อได้อยู่นะ <laughs> ทุกคน ตอนนี้เนี่ย สถานการณ์โควิด เป็นไง
ฮะ
ระบาดรุนแรงมาก
รุนแรงเงียบ
เชียงใหม่ถูกยกระดับให้เป็นพื้นที่สีส้มแล้วนะ
เหรอ
เออ จากที่เป็นแบบสีเหลือง เป็นสีส้ม และถ้ายังมีการติดโควิดอย่างเงี้ยจะเป็นสีแดง
สีแดง
ซึ่งหมายความว่า
เพราะเราจะออกจากบ้านไม่ได้
ใช่ เราจะต้องถูกกักตัว คือเราจะไม่มีที่เล่นคีบตุ๊กตา คิดหนักเลย
อืมหนักดิ
เออแต่วันนี้บอกก่อน
ไม่ที่เล่น
ตอนนี้สถานการณ์ไม่ดี
อือหือ
แต่เราจะมาลองดูว่าตอนนี้ห้างอ่ะ
อืม
ตอนนี้ยังเปิดไหม ร้านคีบเปิดไหม
อ๋อร้านคีบเหรอ
ไม่รู้
ไม่แน่ใจแต่ผมว่าไม่เปิด
ผมไม่รู้ แต่ผมคิดว่าน่าจะเปิด
น่าจะเปิดนะ
เออ ถ้าเปิดก็คือดี เพราะว่ามันอาจจะได้เล่นเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะไม่ได้เล่นเป็นเดือนอะ
เปิดก็ได้เล่น เออมีส่วนใช่
เนาะ ลองมาลุ้นกันดูนะว่ามันจะมีไหม โอเค ทุกคนตอนนี้เราถึงในห้างแล้ว แต่เราต้องขออนุญาตที่จะปิดแมสตลอดนะ
อ่าฮะ
บางทีอาจจะไม่เห็นสีหน้าของเรา
อ่า
ได้ยินแต่เสียงเราก็พอ ตอนนี้พี่ชาร์ป challenge ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะ มา challenge กับผมละกัน ตอนนี้เราอยู่ข้างหน้าตู้ชา ชาปอง
ชาปอง
ใช่เหรอวะ กาชาปองภูมิปัญญาชาวบ้าน
ไม่ใช่ญี่ปุ่นเรียกเป็นไทยดิชื่อไทยอ่ะ
ตู้ไข่ของเล่น
ต้องขายของเล่น
อ่า อันนี้สิบบาทนะ พี่เช้าคุณต้อง challenge กับผม เราจะหมุนหนึ่งครั้ง สีอะไร
สีเดาสีเหรอ
ถ้าคุณทายผิดคุณจะต้องให้เงินผมหนึ่งร้อยบาท ถ้าผมทายผิดผมก็ต้องให้คนหนึ่งร้อยบาท
อือหือ
คือเราต้องเลือกสีที่กำหนดอ่ะให้คุณทายก่อน แต่ถ้าเกิดว่าต่างคนต่างผิดอ่ะ
ต่างคนต่างผิดแล้วเป็นไง
ก็ไม่เป็นไร อันนี้ก็รอดไปทั้งคู่เออ
อ๋อเสมอ
นี่นะ ต้องใช้สิบบาท คุณว่าสีอะไร
สีเขียวครับผม
ทำไมอ่ะ
อ้าวสีนำโชค
โอ้ เดี๋ยวดูก่อนมีสีอะไรมั่งวะ มีสีชมพู ขาวเขียว
นี่ฟ้าก็มี
ฟ้า
ใส
ผมว่าสีฟ้า สีฟ้าน้อยจังวะ
เฮ้ยพูดมาแล้วห้ามเปลี่ยน
สีฟ้า คุณว่าสีอะไรคุณอาร์ต
สีใส
เอาละครับทุกคน หนึ่ง สอง สาม
สีเหลือง ไม่ใครถูกสามคนนี่ไม่มีใครถูกเลยสีเกียวเกียวเลยอะไรอ่ะ
ได้อะไรวะ ได้อะไรดูดูดิ
เปิดเป็นป่ะ เขาบีบเอา
เอาเหรอ โอ้โห
เคี้ยวเคี้ยวเด็ก
ใส่ได้ไหม
<laughs> เราปากไว้เลอะเลย
อ่ะ ไม่แจกนะเบืองค่าส่ง เก็บเอาไว้ เอาไว้หมุนหลายๆอันดีกว่า แล้วเราส่งให้รางวัลเดียวไปเลยไปงั้นเราไปดูนะว่าตู้คีบตุ๊กตาเปิดหรือไม่เปิดสำหรับ
อ่า
challenge นี้เสมอครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราถึงแล้วนะ
อืม
อยู่ตรงข้ามเรา
ใช่
ก็เป็นไฟเปิด
มีไฟเปิด
แต่
มันยังไม่แน่จอเขาอาจจะเปิดไฟเฉยๆก็ได้
เปิดไปเฉยๆ
เออ
ทำไมคิดอย่างนั้น
ฮะถ้าปิดมันก็ดูหมองไงหม่นหมองไง
ทำไมคิดอย่างนั้น หม่นหมอง
ใช่
เออ ก็เป็นไปได้นะ ถ้าสมมติว่าปิดมันอาจจะแบบไฟมันการอาจจะทำให้ห้างเงียบ
อ่า ก็อย่างที่อุบลน่ะเขาไม่เปิดแต่ว่าเปิดไฟอยู่
อ่า เปิด เปิด
ไม่เปิดให้เล่น
แต่เปิดไฟเพื่อให้ห้างสว่าง
เปิดไฟ ใช่
อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูนะว่าเราจะได้เล่นไหม
อืม
แต่คุณคิดว่าได้ไหมว่าเปิดไหม ไม่เปิด
คิดว่าไม่เปิด
ผมคิดว่าเปิด ผมยังมีความหวังอยู่ เดี๋ยวเราไปดูที่ร้านกันเลยว่า จะเปิดหรือไม่เปิดครับไป เฮ้ยพี่ชาร์ป
อืม
เราอยู่ในร้านแล้วนะ
เออ
ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินที่
เปิดไม่เปิด
เปิด
เปิดว่ะ
เปิด
ทุกคนดูดิ เปิดนะ แต่ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง
มีที่กั้นนะ
เออ เขาทำที่กั้นนะ ก็คือเป็นแบบ
อ่าแต่ทำไมเว้น <laughs> กลางเดียว
<laughs> อาจจะยังทำไม่ครบ
อ๋ออันนี้ตู้ครอบครัว
อ๋อ เป็นตู้ครอบครัว
อ่า
แต่เปิดพี่ชาร์ป
แต่เปิด
แล้วที่สำคัญก็คือบ้านบอลอะไรก็เปิดนะ นี่
อ๋อมีคนเล่นอยู่
ตู้ ตู้ก็เปิด เดี๋ยวให้ดูของนะ นี่นี่นี่พี่ชาร์ปสวยปะ สวยไหม
โอ้กุญแจ
อันนี้สวยไหม
น้องหมาฮะ
อันเนี้ย อะไรวะเฮ้ย
ฉลามไง
ปลาวาฬ
เล่นได้ไงของเรา
อืม อันนี้รถนะ
เฮ้ยมีเกมกดด้วย
เฮ้ยมีเกมกด
เด็กที่ยังไงมันเลอะเทอะ
อันเนี้ย อะไรอ่ะ กลมๆ
อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้
เออแต่อันเนี้ย
ตุ๊กตา
เออ ของเล่นมากมาย เดี๋ยวเราไปดูตรงตู้แทง อันนี้ตู้แทงนะ สวยเนาะ
กระต่ายล้วนๆนะ
น่า น่าสนใจนะ แล้วก็มีเคซี่มอนสเตอร์นะ
เอซีมอนสเตอร์
สวยเนาะ ส่วนตู้เกาหลีพี่ชาร์ป โอ้โห เดี๋ยวเราค่อยๆเจาะเป็น เป็นตู้ๆไปเนาะ ตรงนี้ก็ถือว่ามาตรฐานนะ
ก็
การรักษาปลอดภัยในเรื่องโควิดนี่ถือว่า โอเคเลยเนาะ
ถือว่าโอเคอยู่
เออ แต่ตู้เกาหลีนี่เรายังไม่แน่ใจ แต่มีตัวกลมด้วยว่ะพี่ชาร์ปดูดิ
ไม่แน่ใจอะไรเลย
โอ้โห
ตัวกลมตัวกลมยืนด้วยนะ
เจ๋งไหม
ยืนฮะ
ก็เป็นมิติใหม่นะ
นี่ดีใหม่
เดี๋ยวจะลองลองลองให้หมดแหละ
อ่าฮะ
แต่เดี๋ยวเราคิดว่าวันนี้ลองเล่นดูก่อนห้างนี้เนาะ
อืม
ดูที่ว่าในข้างร้านเนี่ยเราจะมีโปรโมชั่นอะไรแล้วก็จะเล่นเท่าไหร่ ต้องบอกก่อนนะ เราต้องกระซิบนะรู้ว่าเพราะอะไร
อ่าฮะ ว่า ว่าอะไร
เขาบอกว่าห้ามถ่ายคลิป
ห้ามถ่ายคลิปอ๋อใช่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 
เออ เราอาจจะแบบมามาหายหายแป๊บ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 นะ
อ่าว่าเออคิดถึงสมัยเก่าๆเนาะ
ก็ ใช่ แต่ก็จะพยายามถ้าตู้ไหนแอบถ่ายได้
<laughs> อ่าฮะ
ก็จะพยายามสอนเนาะตามนั้น
ใช่
โอเคครับทุกคน
ไป
เอาเริ่มจากอันนี้เลยเนาะพี่ชาม
นกนกฮูกเหรอ
นกคู่อ่ะตู้นี้เป็นตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติถูกไหม
หยอดครบก็ได้
หยอดครบหนึ่งร้อยสี่สิบบาทก็ได้แต่
อ่า ก็เหมือนซื้อของอ่ะ
แต่เราเราไม่ได้ซื้อ แต่เราก็เล่นได้แล้วกัน
เล่นได้ก็เล่นไป <chuckles>
เออ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังคีบไม่เป็นมือใหม่ก็
อืม
ก็หยอดให้ครบแล้วกันเนาะ
อืมได้ครับ
สอนในนี้ในห้างประมาณนี้ดีกว่า สอนมากแล้วเดี๋ยวเป็นเหนื่อย
ใช่ เหนื่อยนะ
สอนมากเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปกันได้เยอะ แล้วเดี๋ยวเราจะไม่รู้เราจะทำคลิปอะไรให้คนดู
<chuckles>
<laughs> ไอ้กักวิชาเหรอคุณอะ
เฮ้ยใครพูดเราพูดอยู่คนเดียวเลยนะ
อ่ะหลักๆอุ้มอะไรพี่ชาตรงเนี้ย
ไม่มีที่อุ้มอ่ะจะให้อุ้มอะไรอ่ะ
จับทั้งตัวเลยเหรอ
ทั้งตัวเลยก็ลองดู
อ่ะ เราแลกมาสองร้อยนะ ก็จะได้สองร้อยสิบบาท นี่นะ เป็นไงบ้างพี่ชา
ฮะต้องดูขาก่อนอ่ะ
คุณมั่นใจแค่ไหน ในการคีบครั้งแรก เอาตรงๆห้าสิบห้าสิบอ่ะเอาละครับ
โอ้โหห้าสิบห้าสิบ
เอาตัวไหนเนี่ย
ตัวกลางเลย
โอ้โหมับเขาให้หุย
อือหือ
หวานเลย เอาละครับ ถ้าเจอตู้แรกแล้วเป็นอย่างเงี้ย
ก็เอาให้หมดสิครับ
ฮะ
เอาให้หมดดิ
เอาหมดเลยเหรอ
เอาหมดเลยดิ
นี่คุณเนี่ย เราสอนก็พอทีละนิดทีหน่อยก็พอมั้ง
อืมตอนตอนตอนเราเปิดคลิปอ่ะเดี๋ยวตอนเราเปิดคลิปอ่ะ
ฮะ เราบอกว่า
เราพูดว่ายังไง
จะเอาให้หมดเลย
เราต้องเราต้องกักตุน
เพราะว่า กักตุนตุ๊กตาอ๋อโควิด โควิดก็ไม่ได้เนาะ ต้องกักตุนฉะนั้นร้านก็ต้องยอมแล้วล่ะ
ใช่ต้องกักตุน ใช่
ฉะนั้นก็ขอโทษ ขอโทษเฮียก่อนเนาะขอโทษก่อน เราต้องกักตุนตุ๊กตาจริงๆ เราหิว
ได้ขอโทษด้วยครับผมเฮียขอปล่อยผมไปเถอะ
ขอโทษเราก็ปล่อยนะอ่ะสอนสอนทุกคนก่อนนะว่า คีบอ่ะ ส่วนมากตัวซ้ายตัวขวาเนี่ย เราจะคีบไปไม่ค่อยถึงเนาะพี่จามเนาะ
ใช่
เราวิธีการที่ถ้าเราจะคีบได้ เราอาจจะต้องเสียหนึ่งเหรียญ
ก็เขี่ยออกมา
เพื่อเขี่ยแต่งเหลี่ยมออกมาอ่ะลองลองลองเข้าไปดูซิว่ามันขามันไปถึงยังไงอ่ะนี่พี่ชาร์ปให้ดูเลยนะว่า
ได้
เห็นไหมไม่ถึงด้วยนะ
เหมือนไม่ถึงเหมือนไม่ถึง
ต้องต้องหมูใช่ไหม
ต้องหมี
ตรงนี้นะทุกคนหมีใช่ไหมแล้วหมีอ่ะมีเทคนิคเหลี่ยมคีบยังไง
อ่าปกติก็ฮกก็หูนะ
หู
ใช่
เอ้ยมันไม่ใช่คูมะ
ขาวพอๆกันแหละ
ฮะ
ขาวพอๆกันแหละ
พอกันเหรออ่าลองดู
เออ
อ่าดูนะ
เฮ้ยเวลาหมด
อ้าว
เวลาหมดเล็งไม่ทัน
<laughs> มัวแต่คุย
เออ
พี่ชาร์ปผมถามคุณจริงๆเราสามารถขโมยสองตัวได้ไหม ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าถ้าเราคีบพร้อมกันทีละสองตัวมันจะคีบได้ไหมอุ้มได้ไหมพี่ชาร์ปว่าขามันกว้างพอนะ
พอพอพอ
แต่จะอุ้มได้ไหมดูซิว่าความโลภจะทำเราได้ไหมพี่ชาร์ปขอลองดูขอลองดูพี่ชาร์ปคิดว่ายังไง
อืมก็ต้องรวบกลางให้ได้ balance ทั้งสองตัว
แต่ว่ามัน
แต่มันอยู่คนละอันนี้เลยนะ
มันเป็น pattern ตุ๊กตาเดียวกันนะให้สังเกตตัว
ใช่
pattern ตุ๊กตาว่าเราสามารถที่จะคีบมันได้ทั้งสองอันหรือเปล่า
ใช
ถูกไหม่ถ้าสมมติว่าเป็นไอตัว นกฮูกใช่ไหมไม่น่าจะได้นะเอาละครับ นี่นะความโลภจะบังตา
มันยังคิดไม่พอยังคิดไม่พอ
อ่ะ ตามนั้นทีละตัวดีกว่าถ้าจะเป็นตู้พวงกุญแจตู้เล็กให้เราสังเกตนะว่าตู้นี้ห้าสิบบาทตู้นี้ร้อยสี่สิบเห็นไหมมันตู้เดียวกันแต่ว่ามันคนละราคาสังเกตดูตอนนี้เราหยอดไปสามเหรียญแล้ว
อ่ะ ทีละตัว ใช่ ใช่แล้ว อาเรียน ได้ตัวหนึ่ง
เออนั้นเหรียญที่สี่อันนี้เหรียญที่สี่
ก็ถือว่า อืม
อ่ะลองเหรียญที่สี่ดูแต่ว่าเรา
แต่เราได้มาแล้วนะ
ได้มาแล้วไงเราจะลองดูนะว่ามันจะเป็นยังไงอันนี้ตั้งใจเล่นเลยใช่ไหม เจ้าตัวไหน
ตั้งใจเล่นเลย
เจ้าตัวไหน
ก็ต้องมามีเหมือนเดิมแล้วแหละต้องโลภเหมือนเดิมแล้วแหละ
ต้องมี รวบเหมือนเดิมอ่ะก็จะจะโลภด้วยการรวบเราอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าถ้าถ้าถึงรอบอะ รอบที่แบบว่าครบรอบห้าสิบบาทแล้วอะ
อืม
มันจะคีบ มันจะเป็นยังไง
ก็
คือมันจะแข็งจนกว่าจะได้
พี่เช้าเคยมีประสบการณ์นะเรื่องรอบแต่ขาใหญ่นะ
เออ เอออ่ะเดี๋ยวลองดูก่อน
ขาเหล็กใหญ่นะ
อันนี้นะ เสี่ยงมากเลยพี่ชาร์ป และแล้ว
อืม
เวลาที่เรา รอคอยก็มาแล้วครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้า
ใกล้ๆอันที่ห้า
และ ตู้มันห้าสิบบาท
ใช่
ฉะนั้นตู้นี้เราต้องคีบได้แต่คำถามอยู่ในหัวคือถ้ารอบมาแล้วทำยังไงเช่นจะคีบจนกว่าจะได้หรือว่าจะแข็งเลยเราคีบถ้าคีบไม่ได้คีบใหม่
อ่า คือรอบจำหน่ายสินค้าจะมีสองแบบ
อ่า
คือหยอดจนกว่าจะได้ตอนพอถึงรอบแล้วหยอดจนกว่าจะได้กับพอถึงรอบสินค้าแล้ว
อืม
เล่นจนกว่าจะได้โดยไม่ต้องหยอด
อ่า หรือว่าเจ้าหน้าที่จะเอามาขายตู้ให้เหรอก็ไม่รู้อีกอ่ะ
คนเล่นเราไม่รู้อยู่แล้ว
เราไม่รู้ตอนนี้วันนี้เราต้องรู้ละ
ใช่
เอาละครับครั้งที่ห้าครับ ผมบอกเลยจุดอ่อนคืออะไรพี่จ๊าบคือมันเล่นได้น้อย
ต้องไปแล้วแหละ
เอาละครับ
อันเนี้ยแหละอันนี้คือรอบจริงๆแล้วแหละ
แล้วมันจะมีสัญญาณอะไรอ่ะถ้ามันรอบแล้วอ่ะ
ถ้าเป็นที่นี้ไม่มีสัญญาณอะไรทั้งนั้น
เราต้องนับเองเหรอ
ใช่ก็เนี่ยห้าสิบบาทก็ห้าสิบ
เนี่ยห้าสิบบาทนะแล้วตอนนี้เขาแถมสิบบาทตอนนั้นเหลือฮะเหลือสิบบาทละ
อ่าฮะ
อ่าตอนนี้เราต้องคีบได้แล้วเราเอาขาออกมาได้เลยปะ เราดึงบัตรออกมาได้เลยไหม
ใช่
มันห้าสิบบาทแล้วนี่ อ่ะใส่เร็วดิเร็วเร็วดิดิ อ่ะ
เราคีบเลยนะเดี๋ยวลองคีบเลยนะ
เออ อันนี้คือจะแข็งยังไงเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่รู้ไม่รู้อะไรทั้งนั้น
เออไม่รู้อะไรทั้งนั้นนะ อ่ะคราวนี้แหละเฮ้ยไฟมันดับพี่จ๊าบเฮ้ย ยังไง
นี่นะ
อ่า
ตัดไหม ไม่ตัด
เออนี่ไงนี่ไงนี่ไงก็คือจะคีบจนกว่าจะได้ป่ะไหนลองมือ
ใช่กลายกลายเป็นคีบจนกว่าจะได้แล้ว
อ่ะแล้วอย่างนี้เราก็ steal สองตัวได้ดิ
อ่าลองดู
อ่ะลองดูนะฉะนั้นมันจะต้องตุ๊กตามันจะต้องผ่านเซ็นเซอร์นะมันถึงจะถึงว่าจะได้รอบตัดมั่นใช่ไหม
ใช
ฉะนั้นเรามีสิทธิ์คีบสองตัวได้นะ
ไป
เอาละครับ ได้ตัวเดียว
ไม่ถึง
โอ้โหโอ้โห
นี่
โอ้โห
นี่คือรอบสินค้านะรอบสินค้า
โอ้โห คีบกระดิ่ง
โอ้ Amazing
โอ้
อ่าเราก็ทำให้ดูแล้วว่ารอบสินค้าเป็นยังไง
สำหรับที่นี่นะ
อะไรที่นี่
ก็คือขามันจะออกมาจนกว่าจะได้แล้วก็
ไม่เราต้องขยับเอง
อ่า
เราต้องขยับเอง
หมายถึงว่ามันเราขยับไปแต่เครดิตจะไม่ลดจะเป็นหนึ่งคือสังเกตตรงเครดิตตรงนี้แล้วก็ตุ๊กตาพอหล่นไปผ่านเซ็นเซอร์ก็คือจบละ
ไม่ลด ใช่ จบแล้ว
อ่าอ่ะสรุป รอบนี้ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
แต่เราได้กี่ตัวครับพี่ตาขอดูหน่อยครับ นี่ครับทุกคน นี่นะ อ่า
จะมี
สองตัวสองตัวนะครับอ่าก็ถือว่า
สองตัว
ได้อยู่นะตัวละยี่สิบห้าบาท
ได้อยู่ เออก็ห้าแหละ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบห้าสิบ
อ่ะทำให้ดูประมาณนี้เดี๋ยวเราลองไปดูว่าถ้าตุ๊กตาราคาที่มันมากกว่า
อ่า
อ่าสมมติถ้าเป็นตู้นี้ร้อยสี่สิบบาท
ร้อยสี่สิบบาท
ใช้ความเก่งกาจในการที่จะขี้คุยที่ไหนเลย
อืม
เขาต้องหมั่นไส้เอาเนี่ย ผมกลัว
<laughs> กลัวโอ้โหไม่ถามผมว่ากลัวมั้งเหรอ
เออ ฮะ อย่างน้อยอ่ะเอาคลิปเนี้ยเอาเห็นเลยหน้าคุณคนเดียวเลย
ฮะ
<laughs> ผมผมมาเป็นเพื่อนนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับโอเคงั้นไปเนาะวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> มา มาเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
เอางี้ถ้าเราเห็นเนี่ยตุ๊กตาเนี่ย น่าจะผ่านสมรภูมิมาค่อนข้างพอสมควรแหละ
อ่า
เพราะว่ามันละเกะละกะมาก
เออ ใช่ใช่
เออเรามาลองดูกันนะว่าพี่เช้าจะสามารถที่จะทำได้ในกี่เหรียญถึงจะเอาตุ๊กตาผมกลัวคุณไม่กลัวเหรอ
กลัวสิ
ดูดิ รีบๆเถอะ
อึด
เอางี้เลยเหรอ?